โอ้ยทำอะไรน้ำฝน นาโนเหยียบหัว นาโนเหยียบหัวนะผม <laughs> ตื่น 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 <laughs> ครับผมโอ้ย นอนไม่อายบ้านอายเมืองเลย นาโนปลุกนะผมเมื่อกี้ โอ้เออเอา พังเมดกันละมั่งเอา นาโนแกล้งพี่เมื่อกี้นะผมอ่านานะนานะ <laughs> จังมัมน่ารักมากเลยผมนาโน เออ อาบน้ำนะผม อาบน้ำให้เมื่อกี้นะผมเล่นกันแล้วนะผมสอง สองพี่น้อง คู่หูต่างวัย เพื่อนซีต่างวัยนะผม เออเออเออ นี่ผมขัดให้เมื่อวานนี้ดำเมี่ยมแล้วมานี่ก็ดำอีกนะผม อัพกลับไปต้องขัดขัดให้อีกแล้วเนี่ย นั่นน่ะนั่นน่ะ ฝั่งนี้แม่แม่ทองกาวแล้วผมดูโอ้เจ๊ใหญ่ เป็นมิตรหน่อยเป็นมิตรหน่อย เอามงคลนะผมเออ โอ้โอ้โยกใส่ โยกใส่ เตะ <laughs> น่ารักครับผม ยืน ยืนของพี่พี่เสือพี่เสือจะออกได้ไหมนะ พี่เสือจะออกได้ไหม เอาน้ำหลวงพ่อ เออ บักกะละมัง เออปีนแล้วนะผม ปีนกันอีกแล้ว ปีนอีกแล้ว โอ้นะผม เล่นกันนะผม เรื่อง เรื่องวุ่นๆของวัยรุ่นแฉะ วัยแฉะ เรื่องเรื่องวุ่นๆของวัยรุ่นนะผม วัยรุ่นต่างวัย โอ้พี่ชื่อในฝั่งโน้นผม โอ้เตะขาหลังอ่ะ ไปปั๊บ นอนนี่ นาโนปลุกพี่หน่อย โอ้นาโนปีนเลย ปีนแล้วนะผมโอ้โอ้โอ้ย เห็นอย่างน้อพี่สาวกะละมังเห็นอย่างน้อ เห็นอย่างน้อนะ เห็นอย่างน้อ เหยียบเหยียบแล้วนะผม โอ้ <laughs> หลอกอึก หลอกอึก หลอกอึกเลย ไม่เคยเจอเหยียบนะผมลองอึก ไม่เคยเจอขึ้นนะผมนาโน ตัวผู้ตัวเมียเนี่ยขึ้นพี่บ่อยจัง โอ้โห น่ารักมากนะผม ทางนานะ สนุกใหญ่เลยนะผมเด็กเล็กของเรา อนุบาลเด็กโขงนะผม โอ้โหขอ โอ้ยจะมั่มแล้วนะ อ้วนนะผมอยู่มาอยู่นี่อ้วนนะผมก็ทั้งได้กินผลไม้นะผมแล้วก็ได้การเลี้ยงดูนะผม ทั้งผมควานโอมแล้วก็ ทั้งพี่ๆซุ้มเขียวนะผมดูแลดีมากโอ้ยเหยียบแล้วเหยียบแล้วปุ๊บตับเหยียบหัวแล้ว เออ ขึ้นแล้วผมขึ้นแล้วเอา เอา น้ำฝนพอบ่ซอยแล้ว พอบ่ซอยนะ <laughs> อึ๊บ นานะนานะ โอ้ยผม หันหน้าผม โอ้ยผม คือสิเป็นตาลิตูนเท้ โอ้โอ้อันนี้จะเอาด้วย เอามงคลจะเอาด้วยผมอยากเล่นด้วย อ่า มีอะไรจ๊ะพี่พี่รถถัง อ้วนเหมือนรถถังเลยนะผมสูงใหญ่ขาวดีนะผมโอ้ อ่ะเออเออเออ อ่ะไม่จบไม่จบเอาเอา เอา กระทืบเท้าใส่เอากระทืบเท้าใส่เออ โอ้ อุ้ยทืบเท้าใส่นะผม กระทืบเท้าใส่เลยนะผม
เอาขั้นขั้นแล้วขั้นแล้วเกาเกา
อ่าเป็นไรนะเป็นไรเป็นไรโอ้เจ็บตัวนี้โอ้เจ็บบ่เจ็บบ่โอ้บอกพ่อ
ฟ้องฟ้องควานโอมแล้ว
บอกพ่อโอ้เจ็บบ่เจ็บบ่โอ้เจ็บบ่มาได้มาโอ้
ยิงยิงมันฟ้องฟ้องพ่อนะคะ
เออ เออนาโนเอาอีกนาโนไม่ยอมนะผม ใส่อีกแล้วดอกหนึ่งดอกนี้จะโดนหรือเปล่า เปี้ยง
เจอเข้าไปอีกหนึ่งดอก
เปรี้ยง
พี่ฟ้องเหรอ
เออเออ อู้ออกอึก ร้องอึกเลย โอ้ เออผมเรื่องไม่วุ่นของวัยรุ่นต่างวัยนะผม โอ้ย หัวเจ็บก็ยังสิเจ็บทนเนาะน้ำฝนเนาะ โอ้ย แม่ แม่ผมแม่ทองฟ้าแล้วผม มาอยู่ฝั่งนี้ดีกว่ามามา อยู่ฝั่งนี้ผมมาโอ้ย พี่บัวอยากเล่นด้วยครับผมเห็นน้องเล่นด้วย เออ เอาเอาอาโนบอก ขึ้นอีกไหม ขึ้นอีกไหม พี่ขาพี่ขามาหาหนูหน่อยมาอยู่ใกล้ๆหน่อยพี่ขา เดี๋ยวหนูโชว์ขาหลังให้ดูนะโชว์ขาหน้าให้ดูนะพี่ขาปีนนะหรอโอ้ปีน <laughs> น่ารักกับจำม่ำนะผม เอิญมา สร้างอ้วนตุลุตุมิ น่าฮักครับผมโอ้ย <laughs> สายป่วนนะผม เมื่อสายป่วนของซุ้มเขียวมาเจอ สายสาย สายป่วนของ ซุ้มสองสงกรานต์ผมจะเป็นยังไง อลเวงกันเลยทีเดียวนะผม ปวดหัวกันเลยทีเดียวนะผมอืม น้ำฝนบอกมานี่คันก่อนขอให้หนูถูก่อนอ่าอ่าถูถูถู ถูเข้าไปลูก มับ นาโนบอกถูเหรอ ถูเหรอ โอ้ คุณตาตุ้ยก็รับประทานข้าวอยู่ลูก นาโนถูเหรอ ถูเหรอมานี่มานี่เรียกพี่แล้วผมโอ้ยไม่เอาไม่ยอม ไม่ยอมแล้วผมอ่ะ อันนี้ไม่ยอมกับผมเนี่ย <laughs> ทอมงคลนี่ไม่ยอมกับผมเลย มงคลเป็นมิตรหน่อยลูก มงคลเป็นมิตรหน่อยนะครับ เป็นมิตรหน่อยนะครับเออ อีอย่าดื้อนะมงคลไม่เอาไม่เอา จะเอ๋จะเอ๋มับเขาให้ น้องมงคลบอกสุดเซ่สุดโซ่เฉยๆพี่โอม ถ้าไม่มีโซ่นี้พี่โอมไม่เหลือแล้วนะ <laughs> โอ้ มาดูฝั่งนี้ต่อยังไม่จบนะผมอ๋อทางนู้นเป็นไร โอ้ยพี่ชื่นนะผมตีลังกาห้าตลบ ตีลังกาห้าตลบนะพี่ชื่น โอ้ยผมนั่งนั่งนะผมโชว์โชว์ด้วยพี่ชื่นบอกโอ้ยขอเล่นด้วย อยากเล่นด้วยอยากเล่นด้วยอ่ะอยากเล่นด้วยอ่ะอยากเล่นกับน้องด้วยอ่ะ ชื่นขอโชว์หน่อยอ่ะ น้ำฝนบอกขาหลังนะพี่ น้องนาโนระวังขาหลังหนูนะ ระวังขาหลังพี่นะ พี่เอาจริงนะ <laughs> ไม่จบแล้วโอ้โหเอาเอาเข้าไป เอาเข้าไป นาโนบอก ควานโอมมานี่หน่อยมาใกล้ๆเลยมีเรื่องอยากบอก ไม่มีอะไรอยากบอกพี่นะนาโนไม่เอานะไม่พี่พี่ไม่อยากรู้ <laughs> ไม่ต้องเรียกพี่เข้าไปนะ <laughs> โอ้ยเรียกนะผมเรียกเรียกโอ้ยเรียกเรียกเรียกโอ้คันคันด้วยแล้วผม <laughs> ไม่จบแล้วผม <laughs> โอ้ยยืนมองยืนมองพี่น้ำฝนเก่านะผมอ่ะ เอ้ย โยกหัวใส่ พี่กะละมังกะละมังอยู่ไหนเอากะละมังมา กะละมังอยู่ไหน เอากะละมังพี่มา เอากะละมังพี่มาหนูจะทำการชำแหละกะละมัง โชว์แล้วผมโชว์ขา มับก็ให้ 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 เอ้ย โอ้ แน่ แน่กัดแล้วโอ้ยกัดแล้วถูแล้วผม โอ้ยอย่าทำร้ายพี่น้ำฝนเลยอย่าทำร้ายลูกพ่อนะน้องนาโน นะผมเล่นกันนะผม อ่อนข้อกับลูกสาวพ่อหน่อยน้องนาโน เล่นกันแรงมากนะผมเป็นความคิดถึงที่ไม่ได้อยู่ด้วยกันมานานนะผม ก็น่าจะคิดถึงกันมากนะผม น่าจะคิดถึงกันมากเลยนะผมคิดถึงกันนะผม อ่าไปยังก็ให้ นะผม สายป่วนจริงนะผม โอเคนะผมก็ตอนนี้ก็เหมือนจะสงบศึกแล้วนะผม มันจะสงบศึกทั้งสองฝ่ายนะผมก็ <laughs> ถ้าได้ที่ดูแล้วฝากกดไลค์กดติดตามมาด้วยนะผมอ๋อทางโน้นยังไม่สงบศึกนะผมพี่บัวนะผม ขึ้นนะอ่ะขึ้นนะขึ้นโอ้โหนะผม ฝากกดไลค์กดติดตามกด subscribe ให้เราด้วยนะครับไว้เจอกันนะผมกับความป่วนของ คู่ เพื่อนสีต่างวัยนะผมเพื่อนสีต่างวัยนะผม น้องนาโนกับน้องพี่กะละมังนะผมบ๊ายบาย